รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวความรู้ด้านการผลิตพืชเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่ เทคโนเกษตรจะก้าว
ปัจจุบันนี้นะคะ ตลาดโลกนั้นให้ความสำคัญกับสินค้าเกษตรมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพมาตรฐาน ระบบการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำพูดง่ายๆ ก็คือทำให้อาหารนั้นมีความปลอดภัยกับผู้บริโภคค่ะซึ่งเกษตรกรไทยเองก็มีความตื่นตัวนะคะ เรื่องของคุณภาพมาตรฐาน จากเกษตรกรรายย่อย แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งในการผลิต อย่างเกษตรกรตัวอย่างท่านหนึ่งนะคะ ที่วันนี้รายการเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จัก เกษตรกรท่านนี้นะคะ มีส่วนช่วยให้สมาชิกในกลุ่มทุกคนเนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP ซึ่งการรับรองมาตรฐาน GAP นี้จะมีส่วนช่วยสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไร วันนี้แนนจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกันนะคะ หลังจากชมช่วงสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ปัญหาหลักของเกษตรกรในอดีตถึงปัจจุบันที่สำคัญประการหนึ่งคือ การขาดแคลนน้ำเพื่อเกษตรกรรม โดยเฉพาะพื้นที่เกษตรที่อาศัยน้ำฝน ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ ทฤษฎีใหม่จึงเป็นแนวทางซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤต โดยบริหารจัดการดินและน้ำเพื่อการเกษตรในที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด จากแนวทางตามพระราชดำริดังกล่าว ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากกรมวิชาการเกษตร ให้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การผลิตพืช ตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่จังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่ปี 2552 จึงได้แบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนต่างๆ อย่างเหมาะสม มีพื้นที่ดำเนินการทั้งหมด 10 ไร่ แบ่งพื้นที่เป็น 4 ส่วนประกอบด้วยสระน้ำ ที่นา และแปลงปลูกพืชผสมผสานอย่างละ 3 ไร่ รวมเป็น 9 ไร่ และเป็นที่อยู่อาศัยอีก 1 ไร่
เกษตรทฤษฎีใหม่ทางกรมเราได้มอบหมายหน้าที่ให้แต่ละสพทั่วประเทศเนี่ยบุรีรัมย์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่กรมให้นโยบายมาคือว่าเราต้องโชว์ผลงานของกรมโดยเฉพาะพันธุ์พืชหรืออะไรต่างๆวิธีการผลิตด้วยเนื่องจากสถานที่เราเป็นส่วนราชการนี่การผลิตพืชเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันจะมีวันหยุดมีทุกวัน ดังนั้นเราจึงมีผู้ดูแลเป็นครอบครัวมาอยู่เขาจะดูแลได้ตลอด
ครอบครัวที่ผอ.สวัสดิ์เอ่ยถึงก็คือพี่ประทินและพี่บรรจงสองสามีภรรยา ซึ่งเป็นพนักงานราชการอยู่ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์โดยทั้งสองคนจะช่วยดูแลการดำเนินงานในพื้นที่ทั้ง 10 ไร่นี้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่เน้นการพึ่งพาตนเองเป็นหลัก
พี่ประทินกับพี่บรรจงเนี่ยที่เขามาตรงนี้คือเขามาด้วยใจค่ะ คือเขาทำด้วยใจอะค่ะ พี่เขามีความเสียสละเพื่อส่วนรวมและเพื่อแปลงทฤษฎีใหม่ตรงนี้มากนะคะ คือปกติทำงาน 8 โมงถึง 4 โมงครึ่งนะคะ เราก็กลับ แต่ว่าพี่เขา2คนนะคะทำ 24 ชั่วโมง และเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุด แล้วพี่เขาก็ภูมิใจมากที่ว่าได้อยู่ตรงนี้ เนื่องจากว่าคนที่เขามาดูงานก็คือ บางครั้งพี่เขาจะเป็นวิทยากรเอง เนื่องจากประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่เขาได้ทำมาตลอดระยะเวลา 6 ปีอะค่ะ
การทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยกิจกรรมแต่ละกิจกรรมมันจุนเจือซึ่งกันและกันเช่นมูลสัตว์มูลวัวมูลไก่มูลหมูก็สามารถนำมาใช้ในฟาร์มหมุนเวียนไปได้ อย่างพืชบางอย่างก็เป็นอาหารของวัวได้คือหญ้าหรือแม้แต่ต้นกล้วยหยวกกล้วยก็เป็นอาหารหมูได้มันจะจุนเจือซึ่งกันและกันแต่สิ่งหนึ่งที่จะแก้ปัญหาปัจจุบันได้คือเรื่องน้ำเป็นการพิสูจน์อย่างเด่นชัดเลยว่าทฤษฎีใหม่ของในหลวงนี่โอเคใช้ได้กับยุคปัจจุบัน
สระน้ำแห่งนี้สามารถกักเก็บน้ำในฤดูฝนได้ประมาณ 10,000 ลูกบาศก์เมตร และกักเก็บน้ำในฤดูแล้งได้ประมาณ 5,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งประโยชน์ของน้ำที่กักเก็บ นอกจากจะสำรองไว้ใช้ในการปลูกพืชแล้ว ยังเลี้ยงปลานิลและปลูกพืชรอบขอบสระ เช่น มะพร้าวน้ำหอม เพื่อสร้างรายได้ด้วย ส่วนพื้นที่นาหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว จะพักแปลงด้วยการปลูกพืชหลังนาที่ให้ผลตอบแทนสูง เช่น ถั่วลิสงหรือปลูกปอเทืองเพื่อช่วยในการบำรุงดิน ทำให้ลดการใช้ปุ๋ยและประหยัดค่าใช้จ่ายได้ครับ
แปลงเรียนรู้ของเรานะคะ ยินดีที่จะให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาเรียนรู้และนำไปใช้ที่บ้าน เนื่องจากว่าทฤษฎีใหม่เนี่ยค่ะ เป็นทฤษฎีที่ในหลวงของเรานะคะ ได้พระราชทานไว้ให้กับพวกเราเพื่อดำเนินการในการที่จะลดความเสี่ยงในด้านอาหารนะคะ
ที่เราเห็นในทีวีจะพบว่าช่วงที่ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงท่านได้เสด็จตลอด ท่านไม่เคยว่างเว้นเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ดลบันดาลใจให้ผมอยากทำโครงการนี้ สิ่งที่ผมประทับใจนอกจากในหลวงท่านทำงานหนักแล้วนะครับ ท่านทำงานโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน สิ่งที่ท่านหวังผลตอบแทนคือให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีมีสุข อันนี้คือสิ่งที่ผมภูมิใจ และก็ยินดีที่จะรับใช้พระองค์ท่าน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อที่ให้เยาวชนรุ่นหลังๆเนี่ยได้ตระหนักถึงว่า ประมุขของเราเนี่ยท่านได้ทำงานหนักแค่ไหน นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เกษตรกร ควรจะตระหนักในสิ่งนี้
นอกจากความสดของผักแล้ว สิ่งที่จะทำให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นในความปลอดภัยก็คือ การที่ผักจากแปลงนั้นได้รับการรับรองระบบการจัดการคุณภาพการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืช หรือที่เราเรียกชื่อกันง่ายๆว่า ผัก GAP คุณลุงขันชัยศรีหวงศ์เกษตรกรอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้หนึ่งที่เคยปลูกผักเพียงเพื่อขายในตลาดใกล้บ้าน แต่เมื่อมีผู้มาชักชวนให้ปลูกผักเพื่อส่งขายต่างประเทศ จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณลุงได้เรียนรู้ถึงวิธีการปลูกผักตามหลัก GAP ได้เห็นถึงความแตกต่างในเรื่องรายได้ และที่สำคัญกว่านั้นคือการได้ค้นพบว่า แท้จริงแล้วการปลูกผัก GAP มีผลดีต่อสุขภาพ ช่วยลดต้นทุนเรื่องการใช้สารเคมี และยังช่วยปลดหนี้สินให้คนในชุมชน ได้อยู่ดีกินดี จนได้รับรางวัลเกษตรกร GAP ดีเด่น ของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร เขตที่ 4 จังหวัดอุบลราชธานีครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้แนนพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงที่กลุ่มปลูกผักปลอดภัยส่งออกบ้านหนองบัวลีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะคะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะได้เป็นผักปลอดภัยแบบ GAP แล้วทำยังไงทำออกมาแล้วดีหรือเปล่าได้ราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้มีคุณลุงใจดี คุณลุงขันชัยศรีหวงศ์เกษตรกร GAP ดีเด่นสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 จะมาเล่าให้เราฟังนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุงขันชัยค่ะ
สวัสดีครับ
แอบเห็นข้างหลังนี่คือเอาผักจะให้หนูเก็บกลับกรุงเทพป่ะคะ
ไม่ใช่ครับแถว
เอ้า โธ่
ส่งนอกครับ
คุณลุงรู้จักการปลูกผักปลอดภัยได้ยังไงอะคะ
แต่ก่อนนี่ผมก็ไม่รู้จักหรอกครับแต่เดี๋ยวนี้ผมรู้จักว่าผักปลอดภัยมันทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็อยากกินผักปลอดภัย
ค่ะ
กรมวิชาการเกษตรมาแนะนำส่งเสริม ให้ผมปลูกผัก GAP ก็แนะนำให้พวกผมนี่เก็บผักไปตรวจที่อุบล
ค่ะ
ราชธานี หรือสวพ.4 ก็บอกว่าผ่าน ทีนี้ทางบริษัท เขาก็มาดูอีกทีก็ตรวจส่งอีเมลหรือส่งอะไรมาหาพวกผมบอกว่าผ่านส่งนอกได้พวกผมก็ต้องมาแบ่งกันปลูก
ค่ะ
คนเดียวสู้ไม่ไหวก็ต้องหลายคนต้องรวมกลุ่มกันอีกชักชวนคนไหนก็ไม่มีคน จะเอาหรอกครับ ผมเลยชักชวนลูกผมนี่แหละ
ค่ะ
4-5 คนนี่มาช่วยกันทำ ส่งนอก
แล้วเริ่มทำผักส่งนอกนี่ปีไหนอะคะคุณลุง
เริ่มพักส่งนอกก็4 ปีนี่แหละ
4 ปีนี้เนาะ
ครับได้4 ปีนี่
แต่ก่อนที่จะทำผักส่งนอกก็คือทำผักส่งตลาดนี่ทำมากี่ปีนะคะ
ส่งตลาดนี่ทำมา2 ปีนะครับ
2 ปีก็คือย้อนไปประมาณสัก5
คือ
ปีที่แล้วอ๋อ
ครับ ส่งผักตลาดนี่ก็ดีครับแต่มันไม่ปลอดสารไม่ปลอดภัยเฉพาะ คนอื่นๆหรือตัวผมเองหรือตัวลูกอีกตัวหลานอีก ต้องมาทำผักปลอดภัยดีกว่า จะได้กินปลอดภัย
ค่ะ
อย่างผมนี่นะครับอายุ60 ปี63 ปีนะครับยังแข็งแรงยังทำอะไรได้ใครๆไม่รู้ก็ต้องมารู้สิครับมาทำกับผมสิกลุ่มพวกผมนี่ได้ดีครับ
ค่ะแล้วอย่างที่เมื่อกี้คุณลุงบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยทำอยู่คนเดียวเนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ไปชวนคนนู้นคนนั้นคนนี้ก็ยังไม่มีใครอยากทำก็เลยมาเริ่มต้นจากชวนลูกก่อน
ครับ
แล้วไปไปมามายังไงคะถึงสามารถเข้ามารวมกลุ่มกันได้เนี่ยชักชวนกันไงหรือว่าเพื่อนบ้านเห็นยังไงว่ามันมีดีตรงไหนอะคะ
ผมบอกว่าคนไหนทำได้ 100% มาเลยผมจะพาทำ น้องหงมาถามผมลุงผมจนจริงๆน่ะ ขอทำเกษตรร่วมได้ไหมได้คุณต้องมีข้อแม้ว่าจะทำยังไงกับกลุ่มพวกผมบุหรี่ไม่สูบได้ไหมเหล้าไม่กินได้ไหม ผมว่างี้นะครูเขาไปก่อน
ค่ะ
ได้ลุง เพราะว่าผมมีที่มีน้ำผมพอจะปลูกให้ได้ ถ้างั้นก็มาจริงๆไปมา2 คนแล้วพวกผมก็ได้กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ อำเภอหนองหงส์ผมก็ได้มา ไปซักส่วนมาได้12 คน
ช่วงแรกอะฮะอันนี้คือปีไหนคะที่ได้มา12
ครับช่วงแรก ส่งปีแรก
อ๋อ
พอปีที่2มาผมก็ไปส่งไปส่วน เราไปมาเดี๋ยวนี้แต่ก่อนผมไปส่วน7 คน เดี๋ยวนี้ได้มา22 คนแล้ว
คือเขาเห็นว่าอะไรเขาถึงโหมากันเยอะอย่างเงี้ยคะ
ก็เขาบอกว่าเขาก็มีที่มีน้ำแล้วเขาก็บอกว่าถ้าปลูกผักปลอดสารปลอดภัยนี่เขาจะปลูกด้วย แล้วก็มีอีกอำเภอเมือง อำเภอเมืองนี่มีอยู่30 คนเข้าใหม่ๆเลย มาดูกลุ่มพวกผมนี่เดี๋ยวนี้เขามีอยู่32 คน เขาจะมา
โอ้
ขายผักส่งนอกด้วย
รวมแล้วตอนนี้มีกี่คนนะคะคุณลุง
90 คน
ต้องบอกว่าใครก็ตามที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มปลูกผักปลอดภัยกับคุณลุงขันชัย หากมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงแล้ว คุณลุงขันชัยของเราก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ เช่น แนะนำให้เพื่อนสมาชิกผลิตปุ๋ยชีวภาพไว้ใช้เอง เพื่อลดการใช้สารเคมี ทั้งการออกไปให้คำแนะนำที่แปลงปลูก ทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนสามารถปฏิบัติตามมาตรฐาน และข้อกำหนดการรับรองแหล่งผลิตพืชของกรมวิชาการเกษตร ทั้ง 8 ข้อกำหนดได้อย่างครบถ้วน และใบรับรองแหล่งผลิตพืช GAP เหล่านี้ ก็คือสิ่งที่แสดงถึงความตั้งใจจริง ทั้งของลุงขันชัยและสมาชิกครับ
บริหารกันยังไงคะบริหารจัดการกันยังไงอะคะ
บริหารต้องแบ่งกลุ่มแบ่งหัวหน้ากลุ่ม
อ่าค่ะแบ่งยังไงอะ
อย่างผมอยู่กลุ่มหนองบุรีผมก็บริหารกลุ่มหนองบุรีของผม
ค่ะ
ลำไปมาศก็เลยบริหารของกลุ่มลำไปมาศ
คุณลุงคะอย่างสมมติสมัครเป็นสมาชิกคุณลุงวันนี้นะคือตอนที่จะปลูกเนี่ยหนูจะต้องรู้ได้ไงคะว่าหนูควรจะปลูกเท่าไหร่เพื่อให้ผลผลิตที่หนูจะเก็บเนี่ยขายได้หมดหรือว่ามีเท่าไหร่เขาก็รับซื้อทั้งหมดเนี่ย
มันมีหลายขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าผมจะเข้าไปปลูกพรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
คุณต้องผ่านกรมวิชาการเกษตรว่าผักคุณนะปลอดภัย
ก็รับได้
ก็รับได้
อ๋อคุณลุงค่ะอย่างนี้อยากให้เล่าให้ฟังว่าการทำผักปลอดภัยเนี่ยส่งผลดีกับคุณลุงแล้วก็กับสมาชิกในกลุ่มยังไงอะคะ
เพราะว่าปลอดภัยแล้ว คือ
รายได้ดีขึ้นไหมอะคะ
กลุ่มผมแต่ก่อนนี่ติดหนี้ธ.ก.ส.คนละ200,000เดี๋ยวนี้เขาปลดบทแล้วครับ
ไม่มีใครมีหนี้เลยเหรอ
ไม่มีใครมีหนี้เลย
โอ้กี่ปีแล้วคะที่พี่น้องเกษตรกรมารวมกลุ่มกันแล้วปลดหนี้ อย่างเงี้ยได้ค่ะกี่ปีแล้วคะ
2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วเหรอคะเก็บกระซิบรายได้ได้ไหมอะคะว่าเก็บผักทีนึงเนี่ยแต่ละคนได้ประมาณสักเท่าไหร่อะคะ
ครับ บิ๊กหนี้เขาได้70,000ครับ บิ๊กเดียว
วิกเดียวนี่คือ15 วันนะคะ
ครับ15 วันเก็บ 5วัน
15 วันได้70,000
ครับได้70,000
ฟังเรื่องรายได้แล้วขนลุกเลยอะอยากกลับมาทำด้วยเลยแล้วสุขภาพดีขึ้นไหมคะ
สุขภาพดีทุกคนครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้คุณลุงฝากถึงพี่น้องเกษตรกรคนอื่นๆนะคะว่าคืออยากให้พอฟังคุณลุงแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยหันมาปลูกผักปลอดภัยแบบนี้เนาะให้ย้ำให้เขาว่ามันมีข้อดียังไงแล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำอยู่เนี่ยมาทำเถอะเพราะมันจะได้สิ่งที่คุณลุงได้รับเนี่ยค่ะ
ถ้าใครได้ยินและใครได้ดูนะครับดีไหมเชื่อไหมว่าได้ดีสุขภาพแข็งแรงผักปลอดภัยดีที่สุด ใครกินก็ปลอดภัย
สิ่งที่มาพูดคุยกับคุณลุงนะคะทำให้เห็นเลยว่าการปลูกผักปลอดภัยแบบนี้เนี่ยนะคะนอกจากสุขภาพจะดีแล้วรายได้ของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ก็ดีด้วยนะคะคุณลุงก็เชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรคนอื่นๆเนี่ยลองมาทำดูเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะคุณลุงขันชัยศรีหวงศ์เกษตรกร GAP ดีเด่นนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณลุงขา และช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันต่อนะคะกับทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์นะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามาช่วยส่งเสริมแล้วก็แนะนำให้ความรู้ต่างๆกับพี่น้องเกษตรกรถึงการปลูกผักปลอดภัยเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเขามีวิธีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกผักปลอดภัยได้อย่างไรค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแนนก็อยู่กับผอ.สวัสดิ์สมสะอาดผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์แล้วนะคะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับผม
เมื่อสักครู่ไปคุยกับคุณลุงขันชัยมาคุณลุงเล่าให้ฟังโหน่าสนุกมากน่าสนใจมากๆผอ.รู้จักกับคุณลุงขันชัยมานานยังอะคะ
ครับ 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 ผมรู้จัก พี่ขันชัยตั้งแต่ผมเป็นนักวิจัยอยู่ช่วงประมาณปี 2530 พี่ขันชัยเป็นเกษตรกรผู้นำที่แท้จริง ถ้าหน่วยราชการมาขอความร่วมมือ พี่เขาให้ความร่วมมือพิเศษ ช่วงผมเป็นนักวิชาการอยู่ก็เอางานวิจัยต่างๆมาลงที่พื้นที่ของพี่ขันชัยหลังจากงานวิจัยกรมเราก็มีภารกิจเรื่อง GAP มาก็มาแนะนำพี่ขวัญชัยเป็นรายแรกๆก็ทำกันมาหลายคนนะทำหลายคนช่วงนั้นก็มีกลุ่มหนองหงก็มีประมาณกลุ่ม2กลุ่มอะไรในอำเภอเมืองก็มี
แล้วเราเข้ามาแนะนำยังไงบ้างคะให้ความรู้ยังไงบ้าง
ครับ ถ้าเราปลูกพืช GAP เนี่ยนะ มันจะดีอย่างไร
ค่ะ
1ดีต่อตัวเอง2ดีต่อสภาพแวดล้อม3ดีต่อผู้บริโภค คือถ้ามันดีไปทุกอย่าง นี่ส่วนเรื่องราคาเนี่ยมันก็จะตามมา นี่หมายความว่าสิ่งหนึ่งที่เราพยายามคือว่าส่งนอกให้ได้มันก็ราคาดี
ตอนที่เราเข้ามาแนะนำเนี่ยคือ อธิบายหรือว่าให้ความรู้หมดเลยไหมคะว่าต้องเตรียมดินยังไงให้ปุ๋ยยังไงน้ำเนี่ยคือเรา
เราอธิบายขั้นตอนการผลิตมันมี8ขั้นตอนของ GAP เราก็ส่งเจ้าที่มาคุยว่าต้องทำอย่างนั้นนะต้องทำอย่างนี้อะไรพวกนี้ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เขาก็เน้นที่ราคา
แล้วเราทำความเข้าใจยังไงคะให้เขาเห็นว่ารายได้เดี๋ยวมันจะดีจริงๆนะไม่ต้องห่วงหรอก คือถ้าทำส่งออกได้เนี่ยรายได้มันดีแน่ใช่ไหมคะ
เราก็พยายามแนะนำเขานี่แหละเรื่องหาตลาดส่งนอกให้ได้ ซึ่งตลาดส่งนอกอย่างพี่ขันชัยว่าแหละก็มีคนมาหามีคนมาติดต่อหลังจากเขาได้
อ๋อ
GAP แล้วถ้าคุณส่งผักไปนอกคุณต้องมีใบ GAP เท่านั้นนะ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่มีคุณส่งไม่ได้
ขั้นตอนการให้ใบรับรองเนี่ยทำยังไงอะคะ
เราก็ส่งเจ้าหน้าที่เรามาตรวจแปลงเลยครับ ซึ่งเราดูวันเดียวไม่ได้นะเพราะพืชมันอาศัยการเจริญเติบโต
ค่ะ ค่ะ
เราดูตั้งแต่ปลูกการดูแลรักษาการฉีดพ่นสารเคมี พอจะเก็บเกี่ยวอย่างที่พี่ขันชัยว่าเราก็เอาผลผลิตเราไปตรวจแลบที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 กรมวิชาการเกษตรอุบลราชธานี พอมันผ่าน เราก็มีคณะกรรมการเราประชุมกันให้ใบรับรองก็เอาไปโชว์ต่อบริษัทได้ว่านี่ฉันได้ใบรับรองนะก็สามารถส่งออกได้
ทีนี้พอได้ใบรับรองแล้วค่ะเราต้องมีการเข้ามาตรวจซ้ำอีกเรื่อยๆไหมคะอีกกี่ปีกี่เดือนที่จะต้องมาตรวจเพื่อยืนยันว่ายังคงมีมาตรฐานแบบนี้ต่อเนื่องเนี่ยค่ะ
เรามีการตรวจติดตามอย่างสม่ำเสมอทุกปี
สุดท้ายอยากให้ผอ.ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากจะมาทำผักปลอดภัยปลูกผักปลอดภัยทำปลูกพืชปลอดภัยอย่างนี้บ้างอะค่ะว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง
ครับ ถ้าเราสนใจว่าเราต้องการสุขภาพที่ดีนะ เราต้องมา ผิดผักปลอดภัยนี้ให้ได้ สิ่งที่เราต้องการคือสุขภาพ เมื่อสุขภาพดีเรามีพืชผัก เราต้องการที่จะมีรายได้เพิ่ม คุณ จะต้องมาทำตามขั้นตอนที่เราแนะนำเราก็จะบอกพี่น้องเกษตรกรว่าคุณต้องรักษามาตรฐานนี้ให้ได้นะคุณต้องรักษามาตรฐานนี้ประดุจหนึ่งชีวิตคุณเลย ดีต่อตัวเราเองสภาพแวดล้อมผู้บริโภคสุขภาพรายได้นี่เป็นสิ่งที่ดีแล้วหนึ่งเกษตรกรจะทำสำเร็จได้ต้องมีใจด้วย
ค่ะ
ต้องมาจากใจครับถ้าใจเราไม่ให้ เราโลภเราคิดว่าเราอยากได้แล้วไปทำตามเขา แล้วคุณไม่เคารพกฎกติกาที่กลุ่มตั้งขึ้นเนี่ยมันจะเฟลส่วนมาก ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ได้เห็นภาพรวมครบทั้งหมดเลยนะคะทั้งตัวคุณลุงขันชัยที่เป็นเกษตรกรนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่จากกรมวิชาการเกษตรเองนะคะที่มาให้ข้อมูลที่แน่ๆนะคะการปลูกผักปลอดภัยหรือว่าการปลูกพืชปลอดภัยสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับก็คือเรื่องของสุขภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีตามมาและที่สำคัญก็คือเรื่องของรายได้คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะผอ.สวัสดิ์สมสะอาดผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณค่ะผอ.
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามกันต่อเลยนะคะกับเรื่องเล่าข่าวเกษตรค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ เรื่องเล่าข่าวเกษตรสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวงานวันเกษตรแห่งชาติ ประจำปี 2558 ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์กันครับ งานวันเกษตรแห่งชาติ ถือเป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปีของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งปีนี้ได้ร่วมกับจังหวัดสุรินทร์และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ภูมิปัญญาเกษตรกรไทย นำอาเซียนให้ก้าวไกล นำเศรษฐกิจไทยให้ยั่งยืนครับ สำหรับกิจกรรมสำคัญภายในงานปีนี้ ได้แก่การจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา นิทรรศการแนวทางการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และเกษตรพอเพียง และนิทรรศการแสดงผลงานของหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยในส่วนของกรมวิชาการเกษตรนั้น สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลครับ
โซนของกรมวิชาการเกษตรในพื้นที่ 300 ตารางเมตร เราจะนำเสนออยู่ 3 ส่วนนะคะ คือเรื่องนิทรรศการ เรื่องการสาธิตผลิตภัณฑ์ แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้แก่เกษตรกร ในส่วนของนิทรรศการเนี่ยเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับพันธุ์พืชเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็พันธุ์รับรองของกรมวิชาการเกษตร นอกนั้นเราก็จะนำเสนอในเรื่องพืช GAP ก็จะนำเสนอในเรื่องการใช้ปุ๋ยหมักเติมอากาศ แล้วก็การใช้ปุ๋ยชีวภาพ การลดการใช้สารเคมี โดยใช้ไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทย อบรมให้เกษตรกรผลิตแล้วก็ใช้เองได้ด้วย
นอกจากนิทรรศการผลงานวิจัยที่น่าสนใจจากกรมวิชาการเกษตรแล้ว ยังมีนิทรรศการด้านการเกษตรอื่นๆ ทั้งจากภาครัฐและเอกชนอีกเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานท่านใดที่อยู่ใกล้จังหวัดสุรินทร์และยังไม่ได้ไปเที่ยวชมต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้ขอถามว่า คุณขันชัยศรีหวงศ์เกษตรกร GAP ดีเด่น ของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 อยู่ที่จังหวัดใด ระหว่างข้อ 1 จังหวัดนครราชสีมา หรือ 2 จังหวัดบุรีรัมย์ถ้าทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 หมดเขตรับคำตอบวันที่ 15 กรกฎาคม 2558 และจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกและหนังสือกสิกรจากทางรายการในวันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคม 2558 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ถามว่า สีที่หมายถึงระดับอันตรายของการตรวจพบเชื้อสาเหตุโรคใบขาวด้วยเทคนิค PCR คือสีอะไร คำตอบคือข้อ 1 สีแดงนั่นเองครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าการรวมกลุ่มกันในชุมชนของพี่น้องเกษตรกรอย่างเหนียวแน่น เพื่อการทำเกษตรดีที่เหมาะสมเนี่ยนะคะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในชุมชน แล้วก็สามารถสร้างรายได้ในครัวเรือนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ว่าการทำเกษตรดีที่เหมาะสม หรือว่าการปลูกพืชปลอดภัยแบบนี้เนี่ยนะคะทำให้พี่น้องเกษตรกรในชุมชนนั้น มีรายได้เพิ่มขึ้น รายจ่ายลดลง สิ่งแวดล้อมดี และที่สำคัญก็คือสุขภาพของพี่น้องเกษตรกร รวมถึงผู้บริโภคก็ดีขึ้นด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทาง Modern 9 TV ค่ะ วันนี้แนนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
น้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำ ยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า สร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ